สวัสดีครับ ผมจิมมี่ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Into the Dead 2 ใน part ที่ 2 นะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันในเกมแล้ว โอเค เมื่อคราวที่แล้วเราหยุดกันที่ part ที่ 4 ใช่ไหม แล้วเราตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าสู่ใน part ที่ 5 แต่ก่อนอื่นเลยเรามารับโบนัสกันก่อนดีกว่า ตอนตัดคลิปผมเห็นว่ามันมีโบนัสรับโชคด้วยตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทอลูเต๋าว่ะ ขอฟรีแล้วกัน ตอนดูวิดีโอตอนนั้นจำได้เลยแม่งไม่มีเสียง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ขอสูงสูงอ้าวไม่ใช่อะ <laughs> โอเคเราได้กระสุนปืนพกไม่จำกัดนาน700เมตรอ๋อ700เมตรไม่จำกัดเฮ้ยเฮ้ยเอาว่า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 เฮ้ยเฮ้ยเรามาต่อใน เนื้อเรื่องหลังต่อดีกว่า ตอนนี้เราจะเข้าสู่ในเนื้อเรื่องที่ด่านที่5นะครับผมซึ่งด่านที่5เนี้ยมันก็จะได้ปืนนะซึ่งเป็นปืนอะไรเราก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาทำเพลงเฮ้ยไม่เสียเวลาทำเพลงเฮ้ยไม่เสียเวลาทำเพลงเฮ้ยไม่ใช่ทุกอย่างเลยคือไม่เสียเวลาเอางี้ดีกว่า <laughs> โอเคเราเข้าเกมดีกว่า เขาบอกว่าเป็นการยืนหยัดครั้งสุดท้ายของกองทัพพันทหารที่4อ๋อนี่คือเป็นค่ายทหารนี่หรอเหมือนเป็นค่ายทหารแบบสำรองอย่างงี้ป่ะถ้ากองทัพยังดิ้นรนอยู่ในการควบคุมภัยคุกคามทางนี้แล้วเฮเลนกับแม็กกี้จะมีหวังอะไรล่ะเฮ้ยกุศลทหารยังไม่รอดอ่ะแล้วเฮเลนกับแม็กกี้จะเป็นยังไงบ้างวะเนี่ยงี้ทุกคนเราต้องรีบไปหาแม็กกี้กับเฮเลนให้เร็วที่สุดเลยนะครับรวมถึงพ่อของเราด้วยที่กำลังดูแลเด็กๆนะครับผมโอเคเขาบอกว่าให้วิ่งทั้งหมด 1,900 เมตรแล้วก็ให้รอดชีวิตอันนี้แน่นอนอยู่แล้วแล้วก็สังหาร40ตัวด้วยปืนติดขาตั้งคือยังไงวะเราก็ยังไม่รู้นะครับทุกคนแล้วก็สรรหาให้ครบ120ตัวแล้วก็สรรหา3ตัวด้วยกระสุน1นัด5ครั้งแล้วก็สรรหา40ตัวโดยไม่พลาดสักนัดโอ้โหสุดท้ายน่าจะยากมากเลยเราพลาดบ่อยมากโอเคไปกันเลยดีกว่าทุกคน ซึ่งปืนพกอ่ะมันได้ไม่จำกัดเราก็ต้องเอานะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือผมคิดว่าลูกซองเนี่ยสำคัญมากกว่าปืนกลนะเพราะผมมายิงพลาดบ่อยเว้ยแล้วทำให้กระสุนหมดไวมากแล้วก็เอาเป็นลูกซองดีกว่า โอเคแล้วก็มีเจ้าตูนะครับผมเจ้าตูในการทำภารกิจนี้ <laughs> โอเคไปกับเจ้าตู อ๋อต้องมีให้อาหารด้วยเหรอโอเคมอบอาหารสิ โอ้โหต้องมันต้องจ่ายตังค์อ่ะแล้วก็ดูคลิปวิดีโอ เอางี้ทุกคนผมขอเล่นภารกิจก่อนดีกว่าแล้วค่อยมาดูวิดีโอไม่งั้นเดี๋ยวต้องมาอัดใหม่อย่างเงี้ยขอแบบเสร็จทุกอย่างก่อนดีกว่าจะได้แบบไม่ต้องมาอัดใหม่โอเค เราไปโดยไม่ต้องมีเจ้าตูก็ได้ทุกคน มาเจ้าตูไว้ก่อนแล้วกันนะไว้ที่หลังแล้วกัน โอเคเราลุยเดี่ยวนะครับทุกคนรอบนี้เราไม่มีอาหารในเจ้าตูนะ โอเค มาโอ้โหกระสุนไม่จำกัดก็มาดิเอ้ยคุณยิงไม่จำกัดเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิมาหนึ่งนัดหนึ่งคิว หนึ่งนัดหนึ่งคิวหนึ่งอุ๊ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน โอ้ยเหี้ยเฮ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 ้ยเอ้าไม่ตายเหรอเอ้าโอ้ยหัวใจจะวาย <coughs> จะมีไปแล้วมาใจโอ้ยจำหลักเลยเมื่อกี้ตอนใจจำหลักนะตัวเลยไอตัวเองคือหมอบอกใช้มีดแล้วคุณสามารถพกได้อีกหนึ่งอันต่อการวิ่งหนึ่งครั้งอ๋อคือมีดเป็นการช่วยชีวิตเราอ่ะโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหเยอะจัดจัดเยอะจัดจัด เราได้ยิง2ครั้งเหรอเมื่อกี้เหมือนเรายิงแค่ครั้งเดียวนะโอ้โหนี่ไงได้ยิง2ครั้งจริงด้วยทุกคน โอ้โหเหี้ยเมื่อกี้เกือบตาย <coughs> นี่ไงต้องกิน2ครั้ง โอ้ยโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ลุกขึ้นมาอีกไหมตายไหมตายไหม อุ้ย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 จุกจุกจุก มาอุ้ยได้ยิง2นัดทุกคน โอ้โหเหี้ยมันจุกกระสุน รู้สึกคิดผิดไปเนี่ยใช้ปืนพกเนี่ย โอ้โหเกือบกูขอใช้ลูกซองลูกซองลูกซองกันเลยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว โอ้โหเหี้ยเหลือตั้ง1,000 กว่าเมตรอะทุกคนจะตายแล้วเนี่ยเฮ้ยเหนื่อยใช้อาวุธติดขาตั้งโอเคจัดไป ขอยิงก่อนขอยิงก่อน โอ้โห เยอะจัดจัดเยอะจัดจัดโอ้โหโอ้โหอยากเข้ามาอยากเข้ามาโอ้ยเหนื่อยมากเลยตอนนี้ โอเคเรียบร้อยทุกคนขอย้ำย้ำตอนนี้กระสุนหมดแล้วทุกคนอุ้ยกระสุนมีจำกัดแล้วตอนนี้มันเลยไป700 เมตรแล้วไงทุกคน ตอนนี้โอ้โหเหลือ6นัดสุดท้ายต้อง2นัดอีก ต้องหลบก่อนทุกคนไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวขออีกนัดนึงใกล้ๆเลยเอ้ย มาดิโอ้โหกระสุนหมดทุกคนต้องการกระสุนกระสุน อิ่มจัดจัด6นัดขอเน้นเน้น5นัดสุดท้ายทุกคนเหลืออีก500 เมตร เร็วเร็ว ขอจะจ้า ขอจะจ้าเอ้ย เอ้ยอุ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 ้ยบรรจุกระสุนบรรจุกระสุน ขอเน้นเน้น อุ้ยอุ้ยเหี้ยเหี้ย โอ้โหเกือบต้อง2นัดกระสุนหมดเลยทุกคน200 เมตร200 เมตรต้องหลบไม่ได้ทุกคนจุก จุกขวาจุกซ้ายจุกจุกโอ้โหข้างหน้ามีอีกทุกคนเฮ้ยเร็วจะถึงแล้วจะถึงปลายทางแล้วทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ตอนนี้ถึงแล้วทุกคนเจมส์อยู่หรือเปล่าพวกมันกำลังเข้ามาฉันไม่แน่ใจว่าพวกเราตั้งมันไหวหรือเปล่าฉันหวังว่าเธอ พ่อครับพ่อ
Helen!
เอเลนเกิดอะไรขึ้นเอเลนได้
Helen!
โปรด
What's happening?
บอกฉันว่าเกิดอะไรขึ้น
Please, tell me what's going on!
ไอ้บ้าเอ้ยตอนนี้เฮเลนเป็นอะไรก็ไม่รู้ทุกคนเราต้องรีบไปหาเฮเลนอย่างด่วน เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ความสามารถคู่หูคู่มันตัวสามารถทำให้คุณรอดตายได้เลยช่วยหากระสุนเพิ่มได้เฮ้ย เราว่าหายสำคัญมากทุกคนตอนนี้นะครับภารกิจของเราที่เราเสร็จสิ้นก็คือรอดชีวิตแน่นอนแล้วเราก็เสียมีดไปอันหนึ่งนะเมื่อกี้แต่ว่ามันน่าจะรีใหม่มาเรื่อยๆนะโหเมื่อกี้เกือบตายไม่รู้ไงได้ยิง2นัดโอเคถัดไปดีกว่าทุกคน ก็ป่าแรกเลยดีกว่านี่แหละ ป้าบได้ระเบิดโอเคไปต่อดีกว่า ไม่ดูวิดีโอรอบที่แล้วเราก็ <laughs> ทำให้เสียหายโอเคได้แค่2ดาวเอง โอเคเราทำภารกิจก่อนดีกว่าเอา ไม่เข้าก่อนทำภารกิจ โอเคเก็บ เยี่ยมเสร็จสิ้นแล้วเราก็มาที่ ใหม่ โอ้โหมีอีเวนต์อะไรเต็มเลยทุกคนหน่อยขอลองคลิกดูดิเป็นยังไงอ๋อไม่มีอ๋อเข้าร่วมโอเคเราทำภารกิจหลักดีกว่า เดี๋ยวก่อนอื่นเลยมาเราจะมาเสี่ยงนะครับว่า เราต้องการเจ้าตูนะครับผมไม่มีเจ้าตูรู้สึกไม่อุ่นใจ เอ๊ะผสมพันธุ์ได้ด้วยเหรอ อ๋อนี่เป็นชื่อเฉย พันธุ์ผสมอ๋อเป็นพันธุ์ผสมกูอ่านยังไงว่าเป็นผสมพันธุ์วะ <laughs> โอเค เราออกมาเข้าเนื้อเรื่องกันต่อดีกว่านะครับทุกคนแล้วเราก็ final เขาบอกว่าในด่านที่6นะครับผมออกจากเมืองเขาบอกว่ามีบางอย่างผิดปกติเฮเลนเจอปัญหาบางอย่างและต้องการความช่วยเหลืออย่างด่วนซึ่งระยะทางก็คือ 1,950 เมตรรอดชีวิตสังหารให้ครบ60ตัวโอ้โหหาใบมีดตัดหญ้าพบแล้วให้สังหารซอมบี้20ตัวให้วิ่งใต้เสาไฟแรงสูงโอ้โห <laughs> จะโดนดูดไหมเนี่ย แล้วก็สังหาร30ตัวด้วยปืนลูกซองโอเคได้เลยจัดไป ลูกซองเขาไปไม่ได้ดิตอนแรกมันได้ฟรีก็ต้องเอานะครับทุกคน หรือว่าไม่เอาดีวะทุกคนคือเหมือนแบบมันบางทีเจอ2ตัวไงแล้วเราบางทีเรายิงไม่ได้อะ ยังไงดี700 เมตรผมว่าไม่มีประโยชน์ในระยะยาวผมว่าปืนกลดีกว่านะ แล้วคู่หูนะครับผมเราเลือกแล้วเราก็ ไปดูฟรีดีกว่าโอเค มองหาอาหาร เคดูวิดีโอแล้วผมจะฟังว่าจะได้ยินเสียงไหมโอเคน่าจะได้ยินเสียงอยู่นะครับทุกคนโอเครอบเหมือนรอบที่แล้วอ่ะมันกดตรงดูวิดีโอเว้ยแล้วมันค้างโฆษณาไม่มาสักทีอ่ะเราก็เลยอดนะครับผมก็เลยต้องมาอัดใหม่รอบนี้คงไม่ต้องอัดใหม่นะ <laughs> โอเค น่าจะได้ยินเสียงอยู่นะ supply โอเค supply คุณได้ โหได้หลายอย่างเลยอ่ะโอ้โหโอ้โหรวยจัดรวยจัดอ้าวเราไม่ได้หาสุนัขหรออ้าวอะไรวะกูได้อะไรก็เยอะแยะแต่ไม่ได้หาสุนัขกูต้องการหาสุนัข เฮ้ยเสียเวลาฟรีเลยทุกคนโอเคช่างมัน ใช่ไหมเรากดอีกทีก่อนดิ ไหนตอนก่อนอื่นเลยนะครับตอนนี้โอเคเรามาใส่ปืนก่อนดีกว่านะครับทุกคนแล้วก็ ติดตั้งชิ้นส่วนเสริมเอ้ย เลือก ยิงได้เร็วขึ้นเหรอเอ้ยเอาว่า เอ้ยเราไม่มีขนมว่ะแต่ได้เป็นชิ้นส่วนแทนก็ช่างมันนะครับไปคนเดียวก็ได้ โอเคไปกันต่อครับทุกคน โอเคโห13 นัดไหนๆขอลองลูกซองดิว่ายิงเร็วขึ้นขนาดไหน เอากระสุนหมดเลย นี่ไงนี่เอามันยิงทีเดียวสามนัดเลยเหรอเฮียเปลืองมากอ่ะ โอ้โห รู้สึกไม่คุ้มเลยมานี่ไงเลยตัดจ้า โอ้ยหนักมากทุกคน มาดิเอ้ยปัดตุย โอ้ โอ้ย สุดๆแล้วไม่รู้ทุกคน โอ้ยโอ้ยเกือบ ลูกซอง12นัดมีไดยาเต็มเลยทุกคน ขอจะจะขอจะจะโอ้โหต้องหลบก่อน มาดิอุ้ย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 เกือบโอ้ยชนอุ้ยมีกระสุนขวามือเราไม่ได้เอา เฮ้ยยังไง หลบซ้ายหลบขวามาดิมาดิ มา อุ้ยไม่โดนทุกคน มันจุกกระสุนโผล่มาทำไมโผล่มาอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบ หลบขวาก่อนหลบขวาก่อน ขอจะจะขอจะจะกระสุนหมดทุกคนชิบหายแล้วโอ้ยโอ้ยกระสุนอยู่ข้างหน้าเอ้ย700 เมตรทุกคนเหลือแค่700 เมตรมากระสุนรวยจะจะ มาโอ้โหโอ้ยน่ากลัวมากทุกคน มีใครอยู่ไหมโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาอีกแล้วอีลุง เอ้ย เอ้ย โอ้ โอ้ เหลือแค่2 นัดรู้สึกปืนกลไม่ดีเลยทุกคนเดี๋ยวกูเล่นกากวะ ไม่มีกระสุนแล้วโอ้โห โอ้โหโอ้โหหลบหลบไม่ต้อง400 เมตรทุกคนกระสุนก็ไม่มีโอ้โหข้างหน้าน่ากลัวมากมองไม่เห็นอะไรเลย โอ้ยกระสุน6 นัดที่เหลือขอจะจ้า200 เมตรแล้วทุกคนยิงให้หมดเลยยังไงก็ โอ้โหยิบเปลือง พลาดเอง สับโอ้โหข้างหน้าเต็มเลยทุกคนหลบขวาก่อนหลบขวาก่อนเอ้ยเอ้ยขวายาวยาวขวายาวยาวแล้วเสร็จแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว ตอนนี้ออกมาที่ถนนแล้วทุกคน
Helen,
เฮเลนเกิดอะไรขึ้นได้โปรดแค่ตอบฉันเฮเลน
I shot Dad.
ฉันยิงพ่อเขาเปลี่ยนไป
Changed. He went crazy.
เขาคลุ้มคลั่งเขา จู่โจมแม็กกี้ฉันก็
He attacked Maggie, and I
เลย ฉันต้องทำฉันยิงเขาโอ้พระเจ้าฉันยิงเขา
shot him.
ฉันยิงพ่อ
Oh my God, I shot him. I shot Dad.
เฮเลนฉัน พระเจ้า พ่อ ตอนนี้ คุณพ่อได้ ไปที่ชอบแล้วเรามาร่วม RIP กับคุณพ่อกันนะครับทุกคน โหแค่รอดชีวิตเอง <laughs> โอ้ยเราเกือบตายเลยครับทุกคนเหนื่อยเลย <laughs> จะตาย2รอบกูจะถึงด่านที่60ไปเนี่ย โอ้ย โอ้ยเหนื่อยโอเคถัดไปกันทุกคน เอาค้างชิบหายกูต้องออกเข้าใหม่ใช่ไหมเนี่ย โอ้ยโอเคออกเข้าใหม่ก่อนนะครับทุกคน โอเคเราเข้าถึงบทที่2แล้วลมหายใจอันว่างเปล่านะครับเรากลับมาดูอันเก่าแป๊บนึงนะโอเคเมื่อกี้นะครับผมคือเราเล่นอันนี้ไปได้คะแนน1ดาว โคตรกากเลยออกจากมือโอเคแล้วเราก็ออกจากมือเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราเข้าสู่ลมหายใจอันว่างเปล่าแต่ก่อนอื่นเลยเมื่อมีเครื่องหมายตกใจอะไรเราก็ต้องเอาให้หมดนะครับผมเขาเรียกว่าการฟาร์มไหมอุ้ยเอาได้ลูกซองทุกคนอ๋อนี่เราไม่ได้ทำเราไม่ได้สร้างหรอลืมสร้างได้ไงอ่ะเหมือนเราน่าจะรับตั้งแต่อันนั้นละมั้งโอเคเรากดเข้าไปครับทุกคน โอเคกด กดผิดมากดสร้าง ลูกซองไม้เป็นลูกซองที่โปรดปรานเป็นลูกซองจัสติน M32 นะครับอันเดียวกับ Baby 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 วูไม่น่าใช่นะโอเคเราก็ต้องมาลองกันด้วยครับทุกคน โอ้ย มีลายด้วยวะโอเคไม่มีอะไรแล้วไปกันต่อเอ้ยเดี๋ยวเห็นอะไรแบบเมื่อกี้ในเรื่องแล้วเราก็อ๋อนี่ไงโบนัสรับโชคเอาให้หมด สูงไป สูงไหมอ๋อนี่ไงมันมีบอกด้วยว่าอะไรบ้างโอเคเราดูวิดีโอนะครับผมว่าจะได้ยินเสียงเหมือนเดิมนะไม่น่าค้างนะครับทุกคนมีเวลาหล่นอยู่ข้างล่างโอเคเราดูวิดีโอเสร็จเรียบร้อยมาสูงสูงสูง อะไรวะในหีบจะมีกระสุนสำหรับอาวุธทั้งสองชนิดที่ใช้โอ้ได้กระสุนทั้งสองอันเลย เพราะบางทีเราได้ลูกซองหรือไม่ก็ได้ปืนกลนะครับตอนนั้นใช่ โอเค ดีเยี่ยมถือว่าน่าจะช่วยได้เยอะมาด่านที่7นะครับผมในบทที่2คือทุ่งแห่งความตายโอ้โหแค่ชื่อก็แบบไม่น่าไปแล้วครับทุกคน เฮ้ย เขาบอกว่าการใช้ทางลัดผ่านทุ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่เสี่ยงแล้ว กูไปทำไมวะ อ๋อแต่ต้องไปช่วยเฮเลนใช่ไหมก็ต้องไปทางลัดอย่างงี้ป่ะแต่มันก็เป็นทางที่เร็วที่สุดอ๋อนี่ไงทางเร็วที่สุดที่จะไปหาเฮเลนกับแม็กได้ก่อนที่จะสายเกินไปโอเคที่รักของเราทั้งสองคนครับเราก็ต้องยอม ก็ระยะทางอ๋อระยะทางใกล้กว่า final เมื่อกี้นะเมื่อกี้ก็ 1,900 เลยอันนี้ 1,570 เมตรรอดชีวิตให้ได้อันนี้แน่นอนอยู่แล้วแล้วก็สังหารให้ครบ40ตัวสังหารให้ครบ70ตัวแล้วก็สังหาร10ตัวด้วยกระสุน1 magazine แล้วก็สังหาร50ตัวด้วยกระสุนเพลิง มีกระสุนเพลิงด้วยเหรอกระสุนเพลิงมีด้วยเหรอวะเลือกอาวุธแนะนำให้ระดับ3กูไม่มีระดับ3กูเอาระดับ1ไปเลย ติดตั้งชิ้นส่วนได้เหรอเอ้ยนี่ไงเราใช้ได้โอเคแล้วเราก็เอาเป็นปืนพกดีกว่านะครับทุกคนผมรู้สึกว่าอุ๊ย อะไรอ่ะ โอเคอะไรก็ไม่รู้ทุกคนเหมือนเป็นพลังแฝงอย่างนี้ป่ะของปืนเฮ้ยเหนื่อยมากทุกคนผมคิดว่าปืนพกน่าจะดีกว่าปืนกลนะเพราะว่าปืนกลเมื่อกี้แบบหรือว่าผมกล่าวไม่รู้แต่ผมว่าปืนพกน่าจะดีกว่าปืนกลอะมาเข้าเกมต่อ ขอลองหน่อยละกันโอ้โหแรงจะจัด โอ้โห13นัดทุกคนอุ้ย2นัด โอ้โหเยอะมากทุกคน ตัวนี้กี่นัดเนี่ย โอ้โหมีเหี้ยแม่ง2นัด กระสุนปืนชิบหายอุ้ยไอ้เหี้ย แม่งไม่ตาย2นัด โอ้โห โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้ย ข้ามขีดขวางทุกคน รู้สึกลูกซองอุ่นใจมากกว่า อุ่นใจมากกว่าโอ้ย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 กูยิงพลาดกูยิงพลาดกูยิงพลาด โอ้โหไม่อยากเข้าเลยไม่อยากเข้าเลย บอกตรงๆไม่อยากเข้าเลยขอเปลี่ยนเป็นลูกซองดีกว่าเพื่อความอุ่นใจ ตอนนี้เหนื่อยมาก โอเคเหลือแค่600เมตรทุกคนขอเปลี่ยนเป็นปืนพกก่อนเลยอะไรที่แบบโล่งๆเนี่ยปืนพกปืนพก โอ้โห2นัด500เมตรทุกคน ยิงตาย โอ้โหไม่ตายอีกแล้ว1นัดมา400เมตรมาจากไหนวะเนี่ย กระตุกจัดโหลดผีโหลดผี โอ้โหโหลดผีโหลดผีโหลดผี ลูกซองลูกซองก่อนเลยไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว ลูกซองก็หนักเกินโอ้โหแหลกแหลกแหลกมากแหลกมาก โอ้ถึงแล้วทุกคนถึงแล้ว เฮเลนเฮเลนพูดกับฉันหน่อยเฮเลนพูด
Helen! Helen!
กันหน่อยสิ
Say something!
ฉันขอโทษฉันขอโทษฉันขอโทษจริงๆฉันไม่รู้ฉันไม่รู้ เขาดูโอเคนะเจมส์เขาดูโอเคดี
Helen, listen to me.
เฮเลนฟังฉันนะตั้งสติ
Just focus. I need you to focus.
ฉันขอให้เธอตั้งสติ
Take Maggie upstairs,
พาแม็กขึ้นไปชั้นบน แล้วก็ล็อกประตูซะ
lock the door.
ทำไมถึงเกิดเรื่องนี้ขึ้นล่ะเจมส์ มันแย่มาก มันแย่มากๆ แล้วก็เลวร้ายลงไปเรื่อยๆ เราถึงโดนลงโทษในทุกที่ทุกเวลา
Helen?
เฮเลน เลนโปรดฟังฉันฉันขอร้อง
Helen, please.
เธอลุก
I'm begging you.
ขึ้นแล้วไป ที่อื่นโอเคนะ
You have to get up and move, okay?
ไปเดี๋ยวนี้
Go!
ตอนนี้เลย
Now!
แย่แล้วทุกคนต้องรีบวิ่ง โอ้ยผีเยอะมากแล้วตอนหลังแม่งตก จะน่าจะเป็นเพราะว่าเครื่องโทรศัพท์มันร้อนไงแล้วมันก็เลยแบบก็เลยแหลกอ่ะ โอ้ย เซ็ง โอ้โหสกอร์แบบนิดเดียวอ่ะสังหารอีกแค่10ตัวโถเอ้ยแล้วก็สังหาร10ตัวนี้ก็น่าจะฝันไปก่อนนะครับทุกคนแล้วก็สังหาร10ตัว ด้วยกระสุน1แม็กโอ้โหเราไม่ได้ทำเลยทุกคนอันขวาสุดเนี่ย โอเคไปกันต่อดีกว่า แล้วเราก็ค้นขวาร้ายซ้ายดีเรากดซ้ายแล้วกัน เป็นดิสซออย่างงี้หรอ ไม่ดูวิดีโอเว้ย เหนื่อยจัดจัด คุณสนุกกันเหรอสนุกดีสนุกมากภารกิจมาเรารับภารกิจก่อนดีกว่านะครับค่อยๆให้แต้มแล้วกันนะแป๊บนึง เก็บโอ้โหได้ตังค์ เสร็จสิ้น ได้มี3เล่ม ดีจัดจัด โอเค ตอนนี้ขอดูก่อนนะว่า เราเหลือพลังงานน้อยนิดโอเคทุกคนผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับในบทที่2ตอนที่2นะบอกเลยว่าเหนื่อยมากแล้วตอนหน้าผมสัญญาว่าจะเล่นถึงประมาณแบบ final เลยแล้วกันถ้าไหวแล้วกันนะอุ้ยมีรถด้วยแต่พันนี้เหนื่อยจริงโอ้โหแม่งเอาไม่อยู่อ่ะแม่งเหนื่อยอ่ะเหนื่อยจริงมากเลยโอเค แล้วเราเจอกันในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้จิมมี่ด้วยนะครับแล้วเราเจอกัน บาย